เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมวยไทยเจ็ดสีจะเริ่มชกนะครับ วันนี้ผมเมธานะครับก็มาประจำการอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับวันนี้มวยไทยเจ็ดสีนะครับก็จะเริ่มชกนะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมีสี่คู่ด้วยกันนะครับ จบจากในด้านของมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็เป็นในด้านของเวทีมวยราชดำเนินย้ำให้ทราบอีกครั้งนะครับเวทีมวยราชดำเนินนั้นนะครับเลื่อนมาชกเร็วนะ เลื่อนชกนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ห้าโมงเย็นนะครับจบจากมวยไทยเจ็ดสีครึ่งชั่วโมงนะครับ มวยราชดำเนินต่อยเลยนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับจบจากมวยไทยเจ็ดสีประมาณครึ่งชั่วโมงมวยไทยเจ็ดสีนะครับวันนี้นี่หลังจากจบมวยไทยเจ็ดสีแล้วนะครับช่องห้าก็จะเริ่มต่อยเลยนะครับ ก็มีเวลาเดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบในด้านของ มวยที่เวทีมวยราชดำเนินก็สามารถเดินทางไปชมได้นะครับหลังจากมวยไทยเจ็ดสีต่อยจบประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับช่องเจ็ดสีเนี่ยมวยจบนะครับมวยจบนะครับประมาณ สิบหกนะครับจุดสามศูนย์นะครับ แล้วก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงมวยราชดำเนินช่องห้านะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรก็ต่อยเลยนะครับ วันนี้ผมเมธานะครับก็จะมาแจ้งทัศนะมุมมองครับกับไปด้านของ มวยน่าเชียร์มวยรักมวยชอบกับไปด้านของมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ข้อมูลมวยก็ต้องขอบคุณทางข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับสนอกสนใจนะครับ ลายเสียงมวยครับถ้าเกิดว่าสนอกสนใจลายเสียงมวยนะครับภาคแบบดีภาคแบบจุใจภาพแบบมีอรรถรสนะครับการพากมวยที่ดีการพากมวยแบบจุใจการพากมวยที่มีอรรถรสนะครับ ดูหน้าเสือนะครับดูกระแสการเล่นรวมถึงด้านของข้อมูลต่างๆนั้นก็สามารถสมัครเข้ามาฟังได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันและข้อมูลเกี่ยวกับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางทางสมัครนั้นอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างของผมเมธาครับหรือทักแชทมาหาผมเมธาได้นะครับ ตัวดงสนใจสมัครเข้ามาได้ครับ ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหกแปดผมเมธาการันตีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลมีลายเสียงมวยให้ฟังนะครับอย่าช้านะครับถ้าเกิดว่าต้องการลายเสียงมวยไทยเจ็ดสีแล้วเราก็มาฟังกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดครับ แต่ด้านของมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับสี่คู่ของการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับก็ย้ำให้ทราบอีกครั้งนะครับคู่หนึ่งเนี่ยเลทไหลต่อครับทางผักบุ้งนะครับล่าสุดนี้ขยับไป ห้าสอง นะครับ คู่ที่สองครับไปด้านของวันนี้นี่คู่ที่สองครับไปด้านของวันนี้นี่ก็ เลทเปิดครับล่าสุดเหลือใครต่อรองนะเหลือใครต่อรองนะครับคู่ที่สามนี่ เลทนะครับเหลือเสมอยอดภูผาเลทไหลรองเหนือสิงห์นะครับและคู่ที่สี่เนี่ย เรทเปิดนะครับเสมอครับในด้านของทางเจ้าครับหยกคีรีนะครับทัศนะมุมมองผมนะครับในด้านของผมเมธาวันนี้นะครับคู่หนึ่งครับในด้านของวันนี้นะครับมวยไทยเจ็ดสีผักบุ้งนะครับเพชรเกียรติเพชรเจอทางโอเล่ลาวีมวยไทยมวยคู่นี้นะครับ skill วงนอกเนี่ยทางผักบุ้งดูดีกว่าแน่ skill เข่าไหนนี่เป็นทางเจ้าโอเร่ดีกว่าแต่ว่าจะทางโอเร่ต้องเดินเข้าหากว่าจะเข้าถึงตัวได้วันนี้ดูเหนื่อยวันนี้นะครับถ้าอยู่ทางผักบุ้งก่อนอยู่ทางผักบุ้งก่อนมีคดีดีต้นบางทุนกินสองข้างในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ คู่ที่สองวันนี้นะครับกัปตันนะครับวันของโฮมเจอกับทางเก่งรบนายกเกรียงไกรมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาครับที่เวทีมวยราชดำเนินเก่งรบเป็นฝ่ายชนะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทุกคู่ขี้สูสี skill วงนอกฝีมือวงนอกนี่กัปตันนะครับถือว่าได้เปรียบ skill เข่าในวงในเป็นทางเจ้าเก่งรบมีดีมีเสียคนละอย่างส่วนตัวผมเมธานะครับผมชื่นชอบในด้านของทางเจ้าเก่งรบนะนะครับในด้านของวันนี้ยังชื่นชอบในด้านของ skill เข่าในวงในนะครับยังดูดีกว่านะครับ และคู่ที่สามวันนี้ครับยอดภูผานะครับเพชรเกียรติเพชรเจอกับทางเหนือสิงห์นะครับสิทธิ์ กำนันนิรันดร์นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองปอนด์มีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักกันนะครับมีสาเหตุที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักนะครับย้ำว่ามีสาเหตุต้องที่มีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักนะครับเดี๋ยวรอฟังในสายดีๆนะครับมวยมีสาเหตุนะมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอทางยอดภูผาเลทไหลลองทางเหนือสิงห์นะมวยคู่นี้เนี่ยเหนือสิงห์ได้สูงได้ดอยได้ใหญ่นะครับ ยอดภูผามันนี่เล็กกว่าต้นๆนี่เอาเหนือสิงห์ไม่ลงก็ไปปลายก็ถือว่ามียุบมีย่นมี ยศแน่นะครับแต่ว่าในด้านของมวยคู่นี้มีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักนะครับ ล่วงหน้านะครับ สามวันนะมีเหตุผลนะครับสำคัญที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักเดี๋ยวรอฟังในสายสำหรับทัศนมุมมองผมในด้านของมวยคู่นี้ยอดภูผาเป็นต่อนะครับเสมอนะเลทไหลลองทางเหนือสิงห์ส่วนตัวผมเมธาให้ลองที่ทางเหนือสิงห์นะครับ มีคดีดีต้นบางทุนกินสองข้างในกลุ่มกีฬามวยพักยงหกแปดนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับเด่นนะครับสิทธินายกที่มีประพงศ์นะครับวันนี้เจอกับทางเกอเก่าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาที่ บุรีรัมย์เด่นเป็นฝ่ายชนะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในด้านของมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอทางหยกคีรี ส่วนตัวผมเมธานะครับอยากให้อยู่ที่ทางเจ้า หยกคีรีไว้นะครับเพราะทางหยกคีรีนี่ชกช่องเจ็ดสีนี่ถือว่าตัวเงินตัวสู้บรรยากาศดีมากนะครับในด้านของทางเจ้าหยกคีรีนะครับวันนี้ก็สี่ตัวมวยรักมวยชอบก็เป็นทัศนมุมมองจากผมเมธาหวังว่าในด้านของทุกท่านที่เข้ามารับชมจะ มีความสุขในด้านของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้และขอฝากไว้ด้วยกลุ่มกีฬามวยพักยงหกแปดลายเสียงมวยข้อมูลมวยข้อมูลฟุตบอลฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยงหกแปดนะครับติดต่อสมัครที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ